ทุกอย่างขอให้ใช้ประโยชน์เก็บไว้นะเงินอยู่กับเราไม่นานหรอกถ้าใครได้อะไรไปเท่าไหร่ก็เก็บอะไรจะไปอุดรวมก็ว่าไปนะขอให้ เราต้องเก่ง นะขอบคุณโก้นะ ขอบคุณจับมือทีเปล่าเด้งไหม
ไม่เด้งครับเป็นแคชเชียร์เช็คเลย
โอ้ย
ค้างเลยครับ
ขอบคุณทุกคน
ค้างเลยครับ
From Thailand นะ Thailand ซูซูกิเหรอ
5 years already.
5
1 and a half.
Oh yeah.
I go to Japan ที่นะขออนุญาตถ่ายรูปตัว ด้วยกันด้วยกัน มีตัวเล็กไวไง ถ้าตัวใหญ่มันเข้าไม่ได้ ปุ๊บพอดีเลย มาได้นึกว่าเบิร์ดอีกแล้ว ทำได้สำเร็จแล้วคืนความสุขให้กับคนไทยพร้อมกันกับ ทุกอย่างเลยที่เราทำในวันนี้นะปีใหม่เราจะของขวัญคนไทยเนี่ยเราเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่สุดแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นแค่ก้าวแรก ของพวกเราด้วยซ้ำไป ฉะนั้น แน่นอนน้องๆนักฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้มีความคาดหวังจะได้เงินรางวัล แต่วันนี้ ทุกคนเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจ แค่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง นะแต่ผลมันก็ตอบแทนความตั้งใจของน้องๆนะครับก็คิดว่า อาจเป็นกำลังใจนะครับ จริงๆแล้วเราแค่เห็นคนมารับที่สนามบิน อย่างมหาศาลนี่ก็น้องๆก็นอนไม่หลับมาหลายวันแล้ว สุดยอดที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นการมอบความสุข นะครับให้กับแฟนบอลจริง ๆ แล้วก็อยากให้เก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ แล้วก็ ช่วยกันพัฒนาวงการไปด้วยกันนะครับ